สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ eBay Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Amazon นะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ เอ่อ เริ่มเรื่องกันเลยก็อธิบายกันเลยนะครับแล้วตอนนี้เรามีกลุ่มนะฮะ กลุ่มเป็น Open Chat ของ ไลน์ นะครับ ปกติเราจะมีอยู่แล้ว แต่ว่ากลุ่มเก่ามัน ห้าร้อย คนนะครับ แล้วก็เต็มไปหนึ่งกลุ่มแล้ว แล้วก็เข้ากลุ่มที่สอง แต่ว่าหลังจากที่ผมรู้จัก Open Chat มันอยู่ได้ ห้าพัน คนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องสร้าง คือผมต้องมีไลน์สิบกลุ่มเลยอะเออ มันเหลือๆเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากอัปเดตลิงก์ อยากอัปเดตข่าวสาร eBay Amazon อะไรของเรานะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเข้ากลุ่มได้ฟรีๆนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะคนเรียนไม่เรียนกับ oatonline ก็สามารถเข้ามาในกลุ่มรับข่าวสาร eBay Amazon กันได้หมดเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้อีกเรื่องนึงนะครับ ช่วงนี้นะ เป็นผมตีก่อนเป็นโปรโควิดนะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาแล้วนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่น โปรโมชั่นอยู่ไหนอะ โปรโมชั่นอันนี้มั้ง นะครับ ก็คือ Amazon เนี่ยปกตินะครับ คอร์สแบบดูคลิป YouTube นะครับ จะราคา สามพันห้าร้อย นะครับ อ่า แบบไม่มี ยังไม่รวมเครื่องมือ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสู้โควิดให้นะฮะ ก็คือลดราคาเหลือ สามพัน บาท แล้วก็แถมให้ทดลองใช้เครื่องมือฟรี ยี่สิบ วัน แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากไป โปรปกติก็สามารถเอาส่วน สามพัน ตรงนี้ไปเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ คนไหนสนใจนะฮะ เออ อยากทดลองดูก่อน แล้วก็ได้ลองใช้เครื่องมือด้วย ยี่สิบ วันนะฮะ แล้วก็แบบดูดูเป็นแบบ YouTube นะครับ ก็สามารถแจ้งได้นะฮะ ตรงนี้รับจำกัดก่อนนะครับ สิบ ท่านนะครับ สนใจก็ติดต่อที่ ไลน์ ข้างล่าง แล้วก็เบอร์โทรข้างล่างได้นะครับ อ่ะ เข้าเรื่อง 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 โอ้ย ลืมรูปเยอะ เปิดรูปใหม่ทีเดียวเลยนะครับ สินค้าตัวนี้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น กระบอกน้ำ บอกกันซื่อๆนี่แหละ กระบอกน้ำ เอากันง่ายๆเลยครับ อืม แล้วมันขายดีแค่ไหนเราไปดูกันนะฮะ ชิ้นนี้นะครับ แรงกิ้งในปัจจุบันนะครับ จะอยู่ประมาณไม่เกิน พันสี่ พันห้าร้อย แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สองสามร้อย เลยนะครับ ไปๆอ่ะ ก็ต้องพูดอีกอะ พูดซ้ำเสมอนะฮะ วิธีการดูสินค้าขายดีบน Amazon นะครับ เราจะดูที่ ranking นะครับ ranking ไม่ควรจะเกิน สองสาม หมื่น ถือว่าขายดี และตัวนี้ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ <coughs> อยู่ที่ประมาณสูงสุดก็คือไม่เกิน พันห้าร้อย ถือว่าขายดีตลอดเลยนะครับ อ่า แล้วก็แรงอันดับหนึ่งคือขายดีที่สุด อืม ตัวนี้อาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่ง แต่สินค้ามีเป็น สิบ ล้านชิ้น แล้วอยู่ไม่เกิน พันห้าร้อย พันหกร้อย ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ ปัจจุบัน แรงกิ้งของสินค้าตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม นะครับ ในหมวด Kitchen and Dining นะครับ แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้นะครับ สี่ร้อยสิบสาม นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจุบันที่ผม search มาจากเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ เครื่องมือหาสินค้าขายดี eBay ไอ้ไม่ใช่ eBay Amazon นะครับ แล้วก็ชี้เป้า keyword เขาก็บอกอยู่ ranking เท่ากันเลยนานๆฟลุกทีนะนะครับ แล้วก็ต้นทุนราคาขาย ราคาขายแพงใช้ได้เหมือนกันนะ สิบห้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ สี่ร้อย ห้าร้อย เลยนะครับ อืม ต้นทุนเดี๋ยวเราไปคุยกันนะฮะ ตรงนี้ผมว่ามันถ้ามันไม่ error นะ มันก็คือสินค้าชิ้นนี้เพิ่งขายมาไม่นานนะครับ อืม ผมว่าน่าจะ error ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นรายได้อย่าไปซีเรียสมาก แต่ ranking มันดีนะครับ แล้วมาดูฝั่งของต้นทุนกันหน่อยนะ กระบอกน้ำนี้นะครับ ขายที่ สิบห้าเก้าเก้า ตัวนี้มันมีความกว้าง กว้าง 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 กว้างยาวสูงพอสมควรนะฮะ ค่าใช้จ่าย ค่าธรรมเนียม เอฟ บี เอ Fulfillment Fee ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม นะครับเอ่อ referral fee สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าเก้าเก้า ก็คือ สองจุดสี่ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าจุดเก้าเก้า นะครับ ต้นทุนอยู่ประมาณสัก ห้าจุดเจ็ด นี่คือต้นทุน เอฟ บี เอ นะ แต่ว่าต้นทุนของเรานะครับ ต้นทุนของ ต้นทุนส่ง แล้วก็รวมกำไรด้วยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสาม เราต้องคุมให้อยู่ในจุดนี้นะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เฮ้ย แต่ สามร้อยสิบ มันก็เหลือๆอยู่นะ นะครับ อ่ะ ไปดูในแง่ของ keyword ตอนแรกผม copy keyword มาเลยนะครับ อ่า ก็คือถือว่า top เลย แล้วก็แนวโน้มของธุรกิจนี้นะครับ ในช่วง หนึ่ง เดือน สาม เดือนเนี่ยถือว่า in trend มากๆ เป็นขาขึ้นหมดเลยนะฮะ เป็นขาขึ้นของเขาเลยนะ ใน ใน Amazon นะครับ แล้วก็คนหา สี่หมื่นหกพัน ก็ไม่น้อยนะ จริงๆ สี่หมื่นหกพัน นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่พอผมเอา keyword เนี้ยไปไป เอ่อ ตรงนิดนึงเมื่อกี้ อันแรกเนี่ยครับ เรา เรา คือผมใช้เทคนิคดูด keyword จากสินค้านะครับ มันก็เลย key นี้เป็นตัว top นะฮะ แล้วก็จะมี key รองลงมานะครับ แต่ตัวนี้เป็น keyword จากตัวสินค้าตัวขายดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ผมเอาตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลขเดียวกันเลยนะครับ ลองมาวางเพื่อหา keyword เพิ่มเติมนะครับ ก็จะได้เป็น keyword เพิ่มเติม เพิ่ม เพิ่มขึ้นอีกเป็นเลเวลที่สอง เวลาที่เพื่อนๆนะครับ หา keyword จาก Jungle Scout ผมอยากให้เพื่อนๆลองวิธีนี้เหมือนกันนะครับ เราจะได้ keyword ที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นสินค้า up level ไปจากกระบอกน้ำอีกทีหนึ่งอะฮะ แล้วก็มีผลการค้นหาที่เยอะด้วยนะ ไม่ใช่น้อยนะ เป็นแสนเลยนะครับ จากกระบอกน้ำเรา สี่หมื่นหกพัน เนี่ย ไอสินค้าที่มันอัปเกรดขึ้นไปขายแพงกว่าด้วยนะ ก็ ก็มีคน คนหาเยอะแล้วก็แนวโน้มช่วงนี้ก็ดีด้วยนะครับ เออ กลายเป็นว่าแบบ อืม ดีขึ้นซะงั้นเฉยเลยนะฮะ แต่เราก็เอา keyword กระบอกน้ำนี่แหละมาวิเคราะห์นะครับ คู่แข่งไม่เยอะ หกพัน เองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังเป็น High Demand นะครับ ความต้องการสูงในตลาดนะครับ แล้วก็ Ranking ถือว่าดีนะฮะ ดีมากๆ มีหลุดบ้างนะครับ มีหลุดบ้างเป็นแสนนิดนึง เอ่อหกหมื่นนิดนึงแต่หกหมื่นนี่นั่งขายได้วันละกระบอกเลยนะจริงๆนะก็ถือว่าดีแล้วผมจะพูดเสมอนะครับเราไม่จำเป็นต้องขายได้วันละเป็นร้อยชิ้นห้าสิบชิ้นขอให้เราขายได้วันละ สามสี่ ชิ้นก็พอแล้ววันละชิ้นก็ได้แต่ให้เรามีสินค้าหลายตัวเป็นการกระจายความเสี่ยงข้อดีของการทำหลายธุรกิจนะครับคือการกระจายความเสี่ยงช่วงนี้ตัวนี้ drop แต่ตัวอื่นอาจจะยังขายได้อยู่แต่ถ้าเกิดคุณขายตัวเดียว top ร้อยเลยวันหนึ่งพิษเศรษฐกิจมาอย่างโควิดอย่างเงี้ยเจ๊งบงทีคุณจะไม่มีการกระจายความเสี่ยงแล้วรายได้คุณจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่ากินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยดีกว่าแต่เราทำหลายตัวเช่นเรามีสินค้าขายดีของเราคือวันละตัวสองตัวสามตัวเนี่ยอยู่ สามสิบสี่สิบ ชิ้นคุณก็มีกำไรบน Amazon เรือนแสนได้นะครับอ่ะแล้วก็เรา keyword ไปวิเคราะห์นะฮะคือมันจะมีช่วง peak เมื่อปีประมาณ สองพันสิบหก ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นที่อเมริกาแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะ low ลงมาแต่ถ้าเราเอามาวางดูแท่งที่มัน low เนี่ยจริงๆคนหาก็เกือบแสนนะที่มันดูเตี้ยเพราะมันอีกแท่งสูงนี่แหละถ้าเกิดไม่มีแท่งเนี่ยมันก็คงแบบสูงเป็นเนินปกติอะครับเพราะฉะนั้นในในแง่ของการหาเก้าระดับ เก้าหมื่น นี่ผมว่าไม่น้อยนะถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ Google Trend ก็สวยงามครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับอืมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับสินค้าตัวนี้นะครับผมว่า work นะแล้วก็สมาชิก Amazon นะครับแจ้งมาขอเฉลยได้ที่ keyword สองพันยี่สิบ อี พี ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับโค้ดเสร็จ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับจะได้ลิงก์แล้วก็ keyword ตัวนี้แล้วก็อย่าลืมเอา keyword ตัวนี้ไป search หาที่ Jungle Scout Keyword อีกคุณจะได้ keyword เพิ่มเติมอีกนะครับหรือเอ่อคุณจะเอาไอ้คลิปที่ผมทำมันก่อนเนี่ยไอ้เอา ASIN เนี่ยไปหาก็ได้เพื่อจะหา keyword เฉพาะของตัวนี้ก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้ผมจะไม่ทำ alibaba ให้ละแต่ว่าตัวไหนตัวไหนถ้าหนึ่งหกแปดแปดนี้ผมอาจจะมีเป็นโค้ดเป็นเป็นเป็น keyword ภาษาจีนให้เพิ่มเติมแต่ตัวนี้ผมไปดูหนึ่งหกแปดแปดไม่มีนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบายเพื่อนๆเอา keyword ตัวนี้ไป search ตามเทคนิคใน alibaba ได้เลยนะครับโอเคก็คลิปนี้นะครับจัดทำโดย oatonline dot com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon คลิปนี้เป็นคลิป ebay นะครับ oatonline เรามีหลักสูตรแชร์เครื่องมือ Jungle Scout ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปสมัครเองนะ สองหมื่นหกพัน ต่อปี วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นออนไลน์อ่าเป็นนั่งเรียนจับมือทำนะฮะหรือจะเรียนผ่าน Skype นะครับเรียน Amazon บวกหนึ่งปีเฉพาะเครื่องมือเฉพาะนะเฉพาะเครื่องมือหนึ่งปีแชร์มี Jungle Scout Merchant Word AdWords นะครับมูลค่าปีละประมาณ เจ็ดหมื่น เพื่อนๆแชร์ในราคาเพียง เก้าพัน บาทปกติหนึ่งปีแต่ตอนนี้โปรช่วงนี้นะครับจัดให้เลยครับแชร์หนึ่งปีแถมเพิ่มอีกสามปีเบ็ดเสร็จมูลค่าเฉพาะเครื่องมือเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อเองประมาณเกือบเกือบสี่ปีเนี่ยประมาณเกือบเกือบ สามแสน บาทไม่ต้องจ่าย เก้าพัน เอาไปเลย ใช้ยาวๆ สี่ ปีโคตรคุ้ม แต่ขอให้คุณตั้งใจทำนะฮะภายในหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ปีผมว่ากำไร Amazon หลักแสนไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราตั้งใจจริงนะครับนะ โอเคนะแล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆ รายละเอียดต่างๆอื่นๆเพื่อนๆไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com ได้เลยนะครับ แล้วก็หากต้องการคุยกับเราเป็นการส่วนตัวนะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนทางในมือถือได้เลยนะ ถ้าในมือถือเนี่ยมันจะเด้งไปที่ ไปที่ ไลน์ ของคุณเลย แล้วก็คุยกับผมได้เลยทันทีนะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ at oatonline นะครับ หรือถ้าเกิดพิมพ์กดทางคอมเนี่ยนะ มันจะเด้งเป็น คิว อาร์ code นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ หรือจากที่ผมนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาคุยก่อนที่ที่เบอร์นะฮะ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ แล้วก็เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจคลิปสไตล์นี้นะครับ ก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ไม่ต้องเรียนก็ได้ ดูคลิปของเราไปฟรีๆ ก็ลองไปทำเองก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าเออมันก็ไม่ยากอะไรจนเกินไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เรียนเนี่ยก็จะได้เครื่องมือ Jungle Scout ถูกปะ เน้นมาเครื่องมือเลยแหละ เพราะว่ามันจะช่วยชี้เป้า keyword ให้เรา ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ผมเชื่อว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เนี่ย keyword มันมีกี่ตัวเนี่ย keyword นี้แปดร้อยตัวนี่สินค้าตัวนี้มี keyword อยู่แปดร้อย keyword หรือไปรวมหน้ารวม keyword มี สองพันห้าร้อย keyword ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีทางคิดได้เครื่องมือเท่า keyword และ keyword สำคัญยังไง keyword คือถนนที่ลูกค้าจะวิ่งมาหาเรายิ่งมีถนนเยอะโอกาสที่จะขายได้ขายดีมันก็มาเร็วครับ อ่ะแล้วก็เรามีโซเชียลอื่นๆนี่นะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเราด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ